โอเค อันนี้เราจะเป็นการวาดวงกลมแรเงา อันนี้คือเราขึ้นโครงสร้างวงกลมแล้ว วิธีการขึ้นโครงสร้างก็เหมือนคลิปที่แล้วเลย โดยการวาดวงกลมแรเงาเนี่ย เราต้องกำหนดไว้ก่อนว่าแสงมาจากทางไหน ในที่เราจะกำหนดว่าแสงตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นมาว่า มีแสงแล้วก็จะมีเงาตกกระทบอยู่ตรงไหน เราลากเส้นต่อมาตรงนี้ปึ๊บ เราจะได้เงาตกกระทบประมาณนี้ จากเส้นที่เราตีออกมา
ก็คืออันนี้เราเป็นคนกำหนดแสงเอง
ใช่กำหนดแสง สมมติแสงขึ้นมาเอง ตรงนี้เป็นจุดที่แสงเข้ามากที่สุด ก็จะวงเว้นไว้นิดนึง เสร็จแล้วก็จะนี้เป็นจุดที่เข้มที่สุด เราก็จะแรงเงาไปเบาๆก่อน
คือจุดที่เราวงกลมไว้ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่แสงตกลงมา
ใช่
ตรงนี้ก็คือจะสว่าง
จะต่างมากเพราะแสงโดนกระทบแสงเต็มๆ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มืดที่สุด เราค่อยๆถูไป
อันนี้คืออยู่ที่เทคนิคการถูเลย
ใช่
ตามความถนัดเลยใช่ปะ
ใช่ แต่เน้นความพยายามให้มันคมนิดนึง
ลองสอนเรื่องของการจับ
อย่า ทู่มาก ใช้ดินสอพยายามถูให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย อย่าถูไป จริงๆถูไปกลับอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าดินสอจะทู่เร็ว พยายามถูไปอย่างนี้ก็ได้ ถูอย่างนี้มันจะเนียนกว่า
ถูแบบถูไปทางเดียว
ใช่ ถูไปทางเดียวกัน
ไม่ใช่ถูไปกลับ
ถูไปกลับมันจะ ดินสอจะทู่ไวแล้วมันจะดูแบบ หยาบกว่า
ประเด็นคือต้องเหลาดินสอให้แหลม
ใช่ ตรงนี้ก็เร่งความเร็วไปแล้วกัน
สำหรับอันเนี้ยเผื่อน้องไม่เข้าใจจุดที่มันเป็น สว่างตรงเนี้ย คือ reflect
ใช่ จุดที่แสงมันสะท้อนมาจากพื้นเนี่ยปึ๊ก อันนี้คือพื้นนะ แสงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วจะสะท้อนกลับเข้ามาตรงนี้ทีนึง เป็นจุด reflect คือแสงสะท้อนจากพื้นเข้ามาที่ใต้ของวงกลม
เป็นจุด reflect ส่วนจุด ที่เข้มทำไมต้องเข้มที่สุดเพราะว่าเป็นจุดที่อับแสง
ใช่ มันอับแสง
อันนี้ก็คือเราต้องไล่จากที่อับแสงที่สุด ไปสู่จุดที่แสงตกมา
เดี๋ยวนะ
เหมือนกับเรามองลูกบอลน่ะ เวลาลูกบอลที่มีแสงตก เหมือนเราเปิดไฟฮะเปิดไฟให้แสงตกที่บนหัวลูกบอลลูกบอลตรงนี้ก็จะมีแสง แต่ส่วนนี้จะไม่มีแสง
คือจุดที่มืดก็ฝนไปเลยถ้ามันจุดที่เข้มมากๆก็ฝนไม่ได้ แล้วจุดที่สว่างก็พยายามอย่าฝนเพราะมันจะทึบเกินไป เราก็จะไล่ลงมาเรื่อยตัวเราจะเว้นตรงนี้ไว้ก่อน
จะเห็นได้ว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นระดับของแสง
ใช่
มันจะเริ่มเป็นระดับของแสงแล้ว การที่ทำให้เนียนก็คือ ทับไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็เป็นหาไม่เป็นเส้น
ใช่ทำให้มันเป็นเส้น ให้มันเป็นเส้นเดียวกัน ให้มันเป็นแนวเดียวกันทั้งหมด มันจะได้ดูไม่ระเกะระกะ
ใช่ ถ้าเราทำเป็นเส้นไม่ได้มีอีกวิธีนึงก็คือใช้ทิชชู่แต่ว่ามันจะเปลื
ใช่
องตังค์ ถ้าเรามีงบหรือว่า
มัน
บางห้องสอบอาจใช้ให้ใช้ได้ก็ใช้เลยทิชชู่กับมันจะมีดินสอนิดนึงดินสอสำหรับการถูอ่ะ
ใช่ ใช่ การถูโดยเฉพาะเคย
ใช่แต่ว่าไม่รู้ราคาเพราะว่าก็ไม่เคยใช้เหมือน ราคาน่าจะ
น่าจะแพงอยู่
สูงอยู่ มันจะมีดินสอสำหรับการถูเลยเพราะให้เนียนถ้าเราทำเส้นไม่อยากทำเส้น แล้วก็ถูฝนไปเลยแล้วใช้ทิชชู่หรือว่าดินสอสำหรับถูเนี่ยถูไปเลย
คืออีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยมันเกิดดำขึ้นมาเราใช้ยางลบ
ใช่แต่ลบๆเบาๆเอา
ลบเอาใช่ ลบเบาๆเอา
ให้มันดู smooth
คือสิ่งสำคัญของการแรงเงาหรือว่าการทำดรออิงเนี่ย คือความเนียนของภาพ
ใช่ ความกลมกลืนความ smooth ความไปด้วยกัน อันนี้คือแนะนำว่าลองไปอ่านหนังสือว่าองค์ประกอบศิลป์อะไรเยอะเพราะว่าเราต้องใช้ในการสอบแพท 6แล้วก็ใช้ในการวาดรูปจริงๆด้วยต้องลองอ่านศึกษาเยอะมาก
โอเค หรือว่าดูตาม Google ดูงานพวกอะไรพวกเนี้ย
ๆอืม
ที่แบบมันเป็นองค์ประกอบศิลป์
อืม
อ่านตามเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ย
ใช่
โอเค ไอ้ตรง reflect เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนัก มันจะบางๆหน่อย
อืม
มันจะเหมือนเป็นสีเทา สีเทาๆป่ะ เหมือนแบบมาระดับเนี้ย
ใช่
ระดับที่2 ความเข้มระดับที่2อ่ะ มันจะไม่ได้เข้มที่สุด
ใช่มันไล่เนี่ยตรงนี้จะเป็นเข้มที่สุดสังเกตได้ง่ายๆ ส่วนของเงาตกกระทบเงาตกกระทบเนี่ยเราจะล่างไว้ตอนแรกที่เราขีดไว้ตรงนี้ เราขีดไปแล้วเราก็จะดึงน้ำหนักจากใต้ไอ้นี่มา ตรงนี้เป็นน้ำหนักที่เข้มมากเข้มพอๆตรงนี้เลย เข้มแบบกดดินสอเข้าไปแน่นๆเลย เพราะตรงนี้เป็นจุดที่ทึบมากเพราะแสงมันแทบจะไม่โดนเลย ดังนั้นเราจะค่อยๆไล่ออกมาเหมือนตรงนี้เลย จากทึบเราจะค่อยๆไล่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 ออกมา
อย่างหนึ่งก็คือดินสอตรงแหลม
ใช่
มันจะทำให้ภาพดูคม แล้วก็ ดู smooth
ยกกล้องถ่ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่เห็น
ไล่เหมือนกันเลย
ใช่
ก็คือจะมีจุดที่ทึบที่สุด จนถึงเป็นจุดที่อ่อนที่สุดใช่ไหมเงาด้านล่าง
ใช่จะมีจุดที่เราไปอ่อนค่อยๆอ่อนค่อยๆเฟดไป โอเคเราเสร็จแล้วเรามาเก็บรายละเอียดทีหลัง มาดูว่าเราขาดอะไรฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อย
ก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงไหนที่มันยังเป็นดูเหลี่ยมๆอยู่หรืออะไรเงี้ย เราค่อยเก็บ
ใช่ค่อยไปลบหรือค่อยเติมน้ำหนักเพิ่ม
ให้มันดู smooth กว่านี้นิดนึง อะไรอย่างนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ วงกลม แรเงา